สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของป้านาทุกท่านนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาจะมารีวิว ที่ป้านาได้รับเข้ามาในวันนี้นะคะ เป็นซองเดี๋ยวป้านาต้องตัดต้องพับดีๆก่อนกลัวเดี๋ยวไปตัดโดนข้างใน ถ้าเป็นซองแบบนี้นะคะ น้ำหนักไม่เยอะนะคะ เบาๆแบบนี้นะคะป้านาคิดว่าน่าจะเป็นธนบัตรนะคะ ค่ะ มารับชมกันนะคะว่า ป้านาได้ธนบัตรอะไรมานะคะ ตัดแล้วโอเค ค่ะแพ็คอย่างดีนะคะใส่ซองมีกันพับงอด้วยนะคะอย่างดีเลยนะคะเนี่ยค่ะมืออาชีพแพ็คเขาจะแพ็คกันแบบนี้เลยนะคะ โอเค ค่อยๆกรีดเดี๋ยวจะไปโดนเนื้อกระดาษ กรีดข้างนอกตรงนี้ดีกว่า โอเคออกแล้ว นี่นะคะธนบัตร100 บาทค่ะท่านผู้ชมนะคะสวยมากเลยค่ะทุกท่านนะคะ ธนบัตรชนิดราคา100 บาทแบบ11ค่ะ100 บาทแบบ11แบบนี้จะเป็นธนบัตรที่พิมพ์จากโรงพิมพ์ธนาคาร โรงพิมพ์ธนาคารแห่งประเทศไทย โรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยอะไรประมาณนี้ค่ะแต่คือพิมพ์ในประเทศไทยแหละเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวผิด นะคะพูดเยอะเดี๋ยวผิดพิมพ์ที่ในเมืองไทยนะคะเป็นธนบัตร รัชกาลที่9นะคะแบบแรกที่พิมพ์ ในประเทศไทยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะธนบัตรรุ่นนี้นะคะ ที่พิมพ์ในประเทศไทยนะคะจึงได้นำความเป็น เอกลักษณ์ไทยอะค่ะออกมาใช้นำภาพ นะคะธนบัตรแบบแรกที่พิมพ์โดยโรงพิมพ์ธนบัตร ของธนาคารแห่งประเทศไทยพูดถูกแล้วค่ะนะคะ มีการนำภาพสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมประจำชาติอันงดงามรวมทั้งลายไทยมาเป็นองค์ประกอบสำคัญของธนบัตรค่ะทำให้ธนบัตรแสดง เอกลักษณ์แห่งความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ นะ พยายามพูดช้าๆนะคะกลัวจะผิดค่ะ ธนบัตรแบบ11มี5ชนิดราคานะคะมี5บาท10บาท5บาท10บาท20บาท 100 บาทและ500 บาทค่ะธนบัตรรุ่นนี้นะคะ ราคาจะสูงทุกหน้าธนบัตรเลยนะคะรุ่น ชนิดราคา5 บาทก็ ค่อนข้างจะหายากนะคะ10 บาทก็จะเป็นที่เราเรียกกันว่า10 บาทหลังวัด นะคะ10 บาทหลังวัดและส่วน20 บาท ก็จะเป็น หลังจะเป็นเรือพระที่นั่งอนันตนคราชนะคะแบงค์20ค่ะแบงค์ร้อยก็จะเป็นใบนี้นะคะและส่วนแบงค์500ก็จะเป็นพระปราง ค่ะ ก็จะเป็น500ใบแรกของรัชกาลที่9นะคะ ป้านาได้มาเยอะมากเลยป้านาชอบจังเลยนะคะถูกใจมากค่ะ เป็นธนบัตร แบบ11ชนิดราคา100 บาทก็จะเป็นแบบที่3ของรัชกาลที่9เนาะรัชกาลที่9แบบที่1ก็จะเป็นแบบแรกของรัชกาลที่9นะคะก็จะเป็นแบบ9แบบ9นะคะแบบ9ก็จะมี5ชนิดราคาและส่วนแบบ10จะมีเพียง ชนิดราคา100 บาทใบเดียวเท่านั้นนะคะแบบ10ค่ะที่ร้อยเราเรียกกันว่าร้อยเรือหงส์นะคะร้อยเรือหงส์จะมีใบเดียวเลยนะคะจะไม่มีหน้าแบงค์อื่นเลยนะคะแบบ10นะคะ ส่วนแบบ11ก็จะเป็นแบบที่เห็นเลยนะคะอันนี้นะคะแบบ11จะมีทั้งหมด5ชนิดราคาด้วยกันและจะเป็นธนบัตร ที่มี ชนิดราคา500 บาทใบแรกนะคะ ใบแรกของรัชกาลที่9ใน500พระปรางค่ะ ให้ชมด้านหลังนะคะชนิดราคา100 บาทแบบ11นะคะมาชมรายละเอียดของธนบัตรกันนะคะ ธนบัตรแบบ11เขาก็จะมีรุ่นเดียวนะคะจะไม่มีเหมือนแบบ9แบบ9นี่เขาจะมีหลายรุ่นมากนะคะแบบ11นี่จะมีเพียงรุ่นนี้รุ่นเดียวเท่านั้นนะคะ ด้านหน้านี้เลยนะคะด้านหน้าของธนบัตรแบบ11ค่ะ ชนิดราคา100 บาทนะคะ เริ่มประกาศออกใช้เมื่อวันที่21เดือน ตุลาคมพ.ศ.
15 20 12ค่ะขออภัยนะคะป้านาถไปนึกถึงสมเด็จย่าวันที่21ค่ะวันที่12ค่ะขออภัยนะคะเริ่มประกาศออกใช้วันที่12เดือนตุลาคมพ.ศ. 2515ค่ะ ขนาดของธนบัตรนะคะกว้าง 7.7 เซนยาวนะคะ15เซนค่ะนะคะ ภาพด้านหน้าของธนบัตรนะคะที่เห็นเลยนะคะ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะในฉลองพระองค์เครื่องบรม ขัตติย ราชภูสิตาภรณ์ค่ะ ทรงฉลองพระองค์ครุยค่ะเบื้องซ้ายคือภาพครุฑหยุดนาคค่ะ ครุฑหยุดนาคนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือภาพครุฑหยุดนาคนะคะ ค่ะ ที่ประดับรอบ ฐานพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ใครเข้าไปวัดพระแก้วก็คงจะเห็นเนาะภาพครุฑหยุดนาคค่ะเนี่ยค่ะเขาได้ดึง ภาพของปูชนียสถานสำคัญของไทยออกมานะคะแม้กระทั่งลวดลายเครื่อง ต่างๆนะคะทุกอย่างเลยนะคะส่วนด้านหลัง ของธนบัตร โอเค ค่ะเห็นชัดเจนเนาะด้านหลังนะคะภาพวัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโปรดให้สร้างขึ้น ในพระบรมมหาราชวัง ภายในพระอุโบสถประดิษฐาน พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระแก้วมรกตนั่นเองนะคะ ทุกฉบับจะมีรูปครุฑนะคะ นี่จะมีครุฑหยุดนาคค่ะเป็นเอกลักษณ์ สำหรับคลิปวิดีโอ ธนบัตรรีวิวธนบัตรชนิดราคา100 บาทแบบ11นะคะ ป้านาถขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาถขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะหวังว่าทุกท่านนะคะคงจะได้รับประโยชน์บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ